พระพุทธโสภณเจดีย์ หรือพระธาตุหนองงู เป็นเจดีย์พระธาตุกลางน้ำ ณ วัดมนต์มาวาส วัดป่านางเหริญ เป็นวัดเก่าแก่ในอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา วัดแห่งนี้มีประวัติมาหลายสิบปี ด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุครูบาอาจารย์ การเริ่มสร้างก็ด้วยนิมิตของหลวงปู่พระครูภัทรธรรมากร เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน การก่อสร้างที่เกิดจากแรงศรัทธาของพระและฆราวาส ทำด้วยแรงกายแรงใจ ซึ่งมีองค์หลวงปู่เป็นผู้ออกแบบทั้งหมด มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์หลวงปู่ว่า ทุกๆวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ จะมีปรากฏการณ์หลังงานฉลอง กลางคืนมีบางสิ่งคล้ายเศียรพญานาคว่ายวนอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง มีลำแสงเหนือสีสว่างสวยงามตระการตาเหนือพระโสภณเจดีย์ และทุกครั้งที่จุดประทีปบูชาด้วยความตั้งใจ จะรับรู้ว่าที่แห่งนี้มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรับรู้และอวยพร แม้ลมฝนจะแรงแค่ไหนก็สงบลงทันที เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางป่าและธรรมชาติที่สงบร่มเย็นและปลอดภัย สถานที่แห่งนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น หากลองปฏิบัติยามกลางคืน รอบพระธาตุหนองงูแห่งนี้ ด้วยจิตอันเป็นกุศลตั้งมั่นแล้ว จะพบทางสว่างแห่งธรรมอย่างแท้จริง